สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ส้มจี๊ดเก้าธันวาครับ วันนี้นะครับลุงสมคิด ก็ออกปั่นจักรยานนะครับลุงสมคิดจะปั่นจักรยานไปชมเป็ดคู่นะครับเป็ดคู่ ที่ละเม็ดไชยานะครับ ตอนนี้ก็เหลือระยะทางประมาณอีกสิบกิโลครับสิบกิโลจะถึงครับตอนนี้ลุงสมคิดปั่นขึ้นเนินอยู่นะครับ เพื่อนๆพี่ก็สามารถติดตามลุงสมคิดได้นะครับในเพจนะครับปั่นทุกที่ที่มีทางครับและช่อง Channel YouTube นะครับปั่นทุกที่ที่มีทางครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่าลุงสมคิดจะพาไปชมเป็ดคู่เป็นยังไงครับเป็ดคู่นะครับ เนี่ยลุงสมคิดครับ อายุแปดสิบห้านะครับอายุแปดสิบห้า ตอนนี้ขึ้นเนินอยู่ครับตอนนี้ขึ้นเนินอยู่ เรากำลังเลี้ยวเข้านะครับเนี่ยเลี้ยวเข้านะครับ บ้านนาทรายไข่เค็มชุมชนท่องเที่ยวนะครับบ้านนาทรายไข่เค็ม วันนี้เรามาเกาะติดลุงสมคิดนะครับอายุแปดสิบห้าปีนะครับวันนี้ลุงสมคิดจะพามาดูเป็ดคู่นะครับเป็ดคู่ ที่ละเม็ดไชยานะครับ เหลืออีกประมาณห้าร้อยเมตรเราก็จะถึงแล้วนะครับ เราจะปั่นผ่านทุ่งนาก่อนนะครับปั่นผ่านทุ่งนานะครับ วันนี้ก็มากับพี่ๆกลุ่มไชยานะครับ ปั่นท่องเที่ยวครับวันนี้ปั่นท่องเที่ยว ปั่นท่องเที่ยวละเม็ดไชยา ชมเป็ดคู่ <laughs> เป็ดฟางนะครับเป็ดฟางคู่นะครับ เราถึงแล้วนะครับ นะครับ นี่คือเอกลักษณ์ก็คือมีเป็ดนะครับมีเป็ดนะครับ บ้านนาทรายไข่เค็มนะครับชุมชนท่องเที่ยวบ้านนาทรายไข่เค็มนะครับนี่ครับ เราก็ถึงแล้วนะครับ นี่ครับเป็ดคู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ ชุมชนท่องเที่ยวบ้านนาทรายไข่เค็มนะครับ เราจะพามาดู เป็ด ฟางคู่นะครับ ตอนนี้เขาทำใหม่นะครับเนี่ยครับ เป็นที่นั่งตอนกลางคืนนะครับ จะมีที่นั่งมีอาหารนะครับ นี่เป็ดคู่ครับ เห็นไหม เป็ดคู่ อยู่ที่ละเม็ดก่อนถึงไชยานะครับ
ไอ้เรายิ่งนี้แล้วคนจะบ้าเออ ต้นไม้นั่นแหละ ผมเคยเคยเบ้มาเอาแค่ตรงนี้มันจะได้มา นี่นะจุดตรงจีนไม่มาเราก็ไม่ได้มาข้าวมาแล้วนี่